ว่านี่ยากทั้งมือเลยหลังจากวางหูจากพี่ไอ้ที่พี่อ้อถามน่ะยาวเลยนะเมื่อวานในซ้อมก็คือหนักพอประมาณ คือรอบไหนที่มีน้องๆศิลปินมามาร่วมด้วยเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างที่จะงานต่อเนื่องอืม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ก็คือถ้าถ้ามีศิลปินมาขึ้นด้วยโดยมากงานมันต่อเนื่องทีนี้การทำงานมันจะต่อยาวจะไม่มีเวลาทำอย่างใดอย่างอื่นเลย เพราะว่าหนึ่งเราต้องมาบีบสคริปต์งาน นะครับเป็นคนควบคุมเสียงหรือว่าทำโทนเสียงนี่เอาง่ายๆหรือว่ามือ mix นี่ ไม่ใช่แบบว่าเออจะต้องไม่รู้สคริปต์กับเขาดิต้องรู้สคริปต์การปล่อยเสียงปล่อยเพลงกับเขาด้วย นะครับ ต้องมีนะครับ อ่านบทไปนำเพื่ออะไรเพื่อเขาสิหูว่าใกล้จะขึ้นเพลงแล้วเด้อแล้วเพลงนี้ต้องใช้เอฟเฟกต์เสียงนะเพลงนี้ใครจะเป็นคนพูดเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ว่าเออไปนั่ง mix เสียงให้กันในกระเฮ็ดบ่แมนนะครับ บทและบาทก็ได้อ่านกับน้องๆเหมือนกันนะครับอืม ตอนนี้ก็นั่งจีเขาหอดโลกละครนะครับพี่น้อง ตื่นมานะครับโอ้ยหนักหัวตึงๆได้รู้สิอากาศมันเปลี่ยนบ้างเนาะก็เลยแบบ ว่าอยากกินน้ำสีซึมนะพี่น้องแต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเองมีอาการเหมือนเจ็บคอนิดๆแหละ นะครับแต่ว่าพยายามกินน้ำหลายๆอยู่เลยนี่ กินน้ำเยอะๆก็ช่วยได้นะ บ่ให้ข้อหนืดนะพี่น้อง ร้อยวันพันเหตุการณ์เนาะพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้น มีแต่แนวมาให้เบิ่งมีแต่แนวมาให้แบบ อันนี้กินยาอยากกินอยู่แต่ว่ามันสิมันสิซึม เพราะว่าถ้าถ้าทานยาแล้วซึมเนี่ยเวลาเวลาทำงานโอ้มันมันมีความสุขไหมครับผมก็เลยว่าอยากกินแล้วอีกอย่างนะเอ่อไม่รู้สิเวลาผมกินยาทีไรเนี่ยหูมักจะตึงแล้วอื้อทีเนี้ยเวลาทำงานเกี่ยวกับเสียงเนี่ยถ้าหูอื้อหูตึงนั่นโอ้โหตายเลย ระบบเสียงออกมามันจะไม่สมบูรณ์นะครับมันจีบมวัน เนาะ <coughs> เออ ผมก็เพิ่งเห็นเนาะว่าในไวรัลของ ตอตอเนาะ มันจะมีย่ายอันหนึ่งบอกว่าบอกแวะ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 อยู่นั่นแล้วสิใส่ฟิลเตอร์ เอ่อนั่นนะ เพื่อ อำพรางในความสวยของเราเออ ได้พักผ่อนพอ <laughs> จ้าย่อนะ ไม่ไงอันนึงเนาะเราบอกในต่อตอนนั้น เห็นคนแชร์ไปเบื้องไหลนะผมว่าบ่เดี๋ยวของซาพ่ออย่าง ก็สิบ่บ่อยากสนใจแล้วอย่างเด้โทษนะครับ เราจะไปปะทะกับเขาเพื่ออะไรอ่ะเขาเป็นใคร เขา ไม่รู้สิ เรากับคงกับเป็นคนดีผู้หนึ่งของเราเนี่ยแหละเนาะแต่ว่า แกแกอาจจะแบบโทษนะครับผมหูอยู่ว่าเขาทำเพื่ออะไรหนึ่งเอามัน อืมก็รู้ว่าส่วนหนึ่งในต่อต่อมันก็พอได้เงินอยู่ก็รู้แหละ นะครับยอมทัวร์ลงเพื่อแลกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราเห็นคลิปข่อยแล้วก็ตัดไปว่าผมหูอยู่ อืม แต่ผมสิบอกให้อย่างหนึ่งนะว่าที่คุณบอกว่าอยู่ที่เนี่ยเขาไม่ชอบเครื่องดนตรีอีสานเขาเกลียดเครื่องดนตรีอีสานเขาไม่อยากให้เครื่องดนตรีอีสานอยู่ที่นี่ โทษนะครับ จะเคลียร์ให้ผมเด้อ นะครับ นะ หูขี่กูนี่ เบิ่งปากกูเด้อหูขี่กูนี่กูโคตรดนตรี นะฝากให้ตัวนี้ไปถึงเนาะไอ้คนนี้ด้วยนะ ผมคนดนตรีผมเกิดจากดนตรีผมเรียนดนตรีเป็นตั้งแต่อยู่ป ห้า ขอสิบอกเจ้าให้ คนดนตรีไม่มีใครไม่รับเครื่องดนตรีอีสาน ยกเว้นคนภาคอื่นนะอันนี้ไม่พูดถึง ตัวข่อยเองข่อยคนอีสานข่อยเรียนดนตรีพร้อม ดนตรีอยู่ในสายเลือดกูเว้ย เออจะบอกให้ มึงอย่าปากดีมึงเล่นดนตรีเป็นว่ากูถามมึงซ้ำนั่น เออมึงเล่นดนตรีเป็นหรือเปล่ามึงบอกว่าพวกกูเกลียดเครื่องดนตรีอีสานน่ะ ถุย นี่ฮะรู้โน้ตจักตัวอยู่บ่ รู้โน้ตรู้ตัวโน้ตสักตัวไหมหนู คือปากดีแท้ แห้งฟังแห้งมันใส่ ไอ้ห่า เป่าไม่ถูกที่ถูกทางถูกต้องเป่าไม่ถูกที่ถูกทางถูกต้องแล้ว ก็ยังว่าเขาให้เงียบเขาให้เงียบที่ไปเป่าอย่างเงี้ยเขาเล่นยังว่า แล้วโยกไปประเด็นนี้อย่างอย่างอื่นว่าเขาสร้างรถเครื่องดนตรีอีสานพะนะ โอ้ปากเรื่องหูขี่ว่าไปเดี๋ยวนี้ นิสัยณปัจจุบันเนี้ยมันก็มีห้วงเวลาที่มีดนตรีอีสานแทรกอยู่ตลอดมึงเอาหูฟังเป็นไหมเนี่ย เมื่อคืนเขาก็เล่นอยู่ในลมบอยบอยยืนใจร้อยกินหอดผู้บ่าวนั่นบ่ยินบ่ทั้งพิณทั้งแค้นสอดโน่นนี่นั่นแม่นบ่เล่นสดแต่มันก็มีเครื่องดนตรีอีสานปนไป ในบรรดาหมอลำนั่นนะ รู้จักคำว่าพิณไหมพิณคือเครื่อง พิณนี่เครื่องดนตรีอีสานอยู่บ่ พิณนี่คือเครื่องดนตรีอีสานไหมล่ะ นะ โธ่ย ผมงงมากคือนางพูดเหมือนนางเป็นดนตรีนางรู้เรื่องดนตรี โทษนะครับผมเป็นนักดนตรีครับ ผมเป็นนักดนตรี นะ ผมเป็นนักดนตรี แล้วผมค่อยมาผันตัวมาทำ เรื่องเสียง โทษเด้อขนาดเจ้า เฮ็ดคลิปหรืออีหยังในต่อต่อนะเจ้ายังบ่กล้าถอดฟิลเตอร์เจ้าของเลยยาย ก่อนอื่นยายไปถอดฟิลเตอร์ตัวเองออกก่อนนะ มันเหมือนใส่หน้ากากแล้วคุยอ่ะนึกออกไหมยาย ไปถอดฟิลเตอร์ไปถอดหน้ากากก่อน บางทีก็ปากดีเจ๋วมาก แล้วไปสนับสนุนน้องในทางที่ผิดอีกต่างหากเงือดตรงนี้ล่ะ เอาเลยเป่าเลยพะนะ วิ ก็ฉันเออเขาเล่นละครแสดงละครกันอยู่กับไปเป่าเสียงเขามันเบิดทุกคนซะทีละ โอ้เงือดไหล เงือดเงือดแห้ง แล้วเบิ่งใส่ฟิลเตอร์ว่าสันต้น สิจำหน้าโตตนอีหลีบ่ได้ใส่คักใส่เนี่ยโพดโพบักโม่บักแตง ปานนั้นเว้าอยู่แวะแวะอยู่เก่งคักหู้คักเห็นเบิดคักสอนดีคัก แม่แม่ผู้อื่นเขาก็บ่สอนจังซี่ดอกมีแต่เจ้านี่ล่ะ เฮาอยู่พวกไปนั่น เอาจริงๆแม่แม่ในบ้านน้องอ่ะผมบ่ผมบ่ฮู้เด้ผมฮู้จัก แต่เขาก็บ่ได้มาบอกแบบนี้ อีหลี แล้วแล้วคำพูดนางน่ะ คือ แล้วแต่คนพ่อคนแม่มานั่งสิบอกสิเลยผมเห็นผมยังเฮ้ย คือ ทำไมพูดขนาดนั้นน่ะ ถ้าคนมีวุฒิภาวะพอจริงๆเขาก็ไม่ได้คงจะพูดขนาดนั้นนะ ใครไม่ฟังก็ช่างแม่งเพิ่นวะ โอ้ย ถ้าทำงานอยู่ในนั้นนะในคำว่าบริษัทเนี่ย ถ้าไม่ฟังซึ่งกันและกันคุณก็ไม่ต้องอยู่ในบริษัทสิถูกไหม คำว่าอยู่ในบริษัท นะครับอยู่ใน กลุ่มก้อนบริษัทอยู่ในที่ทำงานเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ย ถ้าพูดไม่ฟังกันเตือนไม่ฟังกันแล้วจะอยู่กับเขาได้ยังไง คอยงึดในความตรรกะในในจิตในความคิดนางมากเลยว่า ไปเลยเฮ็ดไปเลย อย่าสนใจ เดี๋ยวจะได้เห็นสันดานของคนพนาโอ้ยสันดานจะคล้องกันเบื้องนี่ออกอยู่ไปเลยนี่บอกแต่พูดเขาไปเห็นสันดานผู้อื่นสันดานจะคล้องกันเบื้องบ่ย่ายเจ้าน่ะนะ ว่าซื่อๆซะพี่น้องไอ้คนประเภทเหล่านี้นะคอยบอกแล้วว่าเขาเก่งนะในโซเชียลนี่ เก่งมาก เด้อฝากไปก็แล้วกันยาย ถ้ายายอยู่ดูนะคอยอยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร เจ้าอยู่ไส เจ้าอยู่ตรงไหนของประเทศไทยบอ เออคนไทยโว้ยน่ะนะ พบกันกับผมไหมล่ะ ไลฟ์สดโต้วาทีกันเลยก็ได้คุณหยิบมา คุณจะคุยกันเรื่องไหน คุณอยู่ข้างนอกคุณไม่ได้อยู่ในบริษัทคุณเห็นทุกอย่างเลยหรือ เจ้าพ่อได้มาคุกคีเจ้าคือปากดีแท้จะเห็นทุกอย่างอยู่บนเลยนี่ งึดเลย ถ้าแน่จริงก็แสดงตัวตนแน่จริงก็ออกมาก็มาคุยกันเลยอยู่กลางๆก็ได้นัดมา อย่าเฮาดีไร ขอยังให้เกียรติว่าจะเป็นผู้หญิงซื้อเด้อ ผมก็พอดูออกว่าเขาเป็นคนมุกดาหารมุกดาหารกับเรืองนกทามันใกล้กันไง เออเรืองนกทากับกับมุกดาหารใกล้กันมากติดกันด้วยซ้ำห่างกันแค่สี่สิบโล นะเราไม่ได้อยากไปหาเรื่องแต่ว่าเอาว่ามา คุณชอบคุณก็ชอบไปไม่ได้ว่า เออ คุณชอบคุณก็ชอบไป นะ แต่ว่าการที่แห้งจะไปเติมเชื่อคุณไม่รู้หรอกว่าที่คุณออกมาไลฟ์น่ะมามามาเขียนเออมาทำคลิปอย่างนั้นน่ะนั่นแห้งเฮ็ดให้น้องติดลบไปอีกก็เพราะคุณนั่นแหละ แม่แม่บ้านน้องนะครับทั้งสองบ้านผมบอกให้เลยว่า น้องติดลบมากๆเพราะยายคนนี้ แม่แม่สองบ้านต้องไปคุยเองกับยายคนนี้ว่า นางต้องการอะไร นะ นางต้องการอะไรที่นางออกมาด่าแบบนี้ แม่แม่ของสองบ้านของน้องน่ะไปดูเอง ที่น้องแบบ โดนคนด่าอยู่เนี่ยณตอนนี้ คือเป็นเพราะคนเดียวนี่เลยนะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นอยู่เนี่ย นะผมก็พอเบิ่งออกเห็นนะมันขึ้นมุกดาหารน่ะนะครับ มุกดาหารมันก็บ่แม่นน้อยเนาะเสียผมไปนำหาเสียแล้วเราอยู่ไสล่ะ <laughs> เออ นะ คือจากที่แบบมันก็บ่ได้อีหยังมันบ่เพราะยายนี่มาเปิดประเด็นนี่ล่ะเชื่อไหมคนเกลียดน้องขึ้นบักคักได้ย้อนไม่ไงอันนี้ล่ะ ที่ผ่านมาน่ะผมบ่ได้อีหยังเลยดิทุกคนก็ก็อยู่ซื่อๆนะ เพราะไม่ไงอันนี้ล่ะ นะมาสอดทีเดียวเท่านั้นน้องพังเลยเด้พี่น้อง สรุปเพราะเป็นแม่ฮักน้องหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ผมไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเมื่อวานผมมีโอกาสได้คุยกับแม่บีขอขออนุญาตเอ่ยชื่อแม่บีหน่อยเนาะ นะครับผมมีโอกาสได้คุยกับแม่บีแม่บีบอกว่านางไม่ใช่แม่ฮัก อืมหนึ่งในแม่ฮักน้องได้คุยกับผมเมื่อวานอยู่โรงละครพอดีแม่บีมา ผมก็เลยถามแม่บีแล้วก็พูดให้กับแม่บีฟังแม่บีบอกว่ายายคนนี้ไม่ใช่แม่ฮักน้อง เพื่อนบอกผมว่าอย่างสี่ นะครับ อืม นะ แม่บีบอกว่ายายคนนี้ไม่ใช่แม่ฮักน้องแต่ผมก็เข้าใจเลยว่าแมนบ่แมนแต่ว่าเราเสือกออกตัวบักคักแบบนี้แล้วนี่โอ้โหพอมันพอมันเป็นไวรัลไปแล้วนะมันเอาไม่ทันแล้ว นะครับมันเอาไม่ทันแล้ว เขาด่ากันโอ้โหนางมาเล่นออกตัวแบบเนี้ยจริงๆแม่แม่ทุกคนน่ะควรไปปรามนางแล้วก็ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ว่าแม่แม่ทุกคนต้องไปเชือดนางเลยว่าทำไมพูดอย่างนี้ลูกฉันเสียหาย เธอมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเสีย เออ นะครับ ต้องไปบอก อืมอ่ะย้อนกลับมา เป่าเลยลูก เออให้มันถือใจเขาซะนี่มันเป็นการประชดมันไม่ใช่การบอกการสอนการตุกการเตือนลูก เอาให้ถือใจเขาซะลูกเออเฮ็ดอะไรเขาจะไม่มีหรอกใครจะไปสอนลูกอย่างเงี้ยบ้าหรือเปล่า เออ แล้ว นะครับ ไอการที่น้องเป่าแคนน่ะ เราสนับสนุนไหมไม่เคยห้าม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เคยห้ามไม่เคยด่าเรื่องน้องเป่าแคนอย่าไปโยงประเด็นให้มันผิดกัน เจ้าก็ เผือกบ่เขาเรื่องใหญ่ฮะ